สวัสดีครับพ่อวุฒิคร
ครั
บั
บ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางเลขวิ่งเลขสูตรเลขคำนวณของพ่อวุฒิครับ ในงวดของวันที่1กรกฎาคม67ครับท่านผู้ชม สำหรับเลขวิ่งของคุณพ่อก็เข้าเลข5บนเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
พ่อให้เลข5กับเลข 3 ครับ
สามมาล่างอีก
ครับสำหรับเลข3มาล่าง
ครับ
แล้วก็พ่อก็จับเลข04ให้เลขล่างมาบน
ออกบน <laughs>
ครับ ก็คือ04ตรงๆ
ครับ
ครับแต่มาบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็เสียดายมากแต่คุณพ่อวุฒิก็ยังบอกว่า สลับเลขวิ่งก็คือถ้า ก็คือบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะ
ครับครับ
ถ้ามาล่างก็คือไม่ถูกอยู่แล้ว
ครับ
สำหรับ แนวทางเลขวิ่ง เดี๋ยวในงวดนี้เนาะพ่อเอาพ่อเฮ็ดเลขไว้แล้วแมันบ่ครับ
พอเฮ็ดวังหันละพอเขียนว่า อันนั้น แม่เพิ่นบอก
เขียนไว้แล้ว
แม่เพิ่นบอกว่าอันนั้น สิมาพอก็เลยมาเขียนบ่ได้เขียน <laughs> อืมอืม
สารตายสิมาหา ครับครับโอเคครับเดี๋ยวให้พ่อเขียนให้เนาะครับ
อืม ครับ
ครับเพราะว่ามี FC หลายท่านเพิ่นก็อยากเบิ่งเลขสูตรเลขคำนวณของคุณพ่อวุฒิอยู่ครับ
ครับ
เพราะว่าหลายๆท่านก็เอาไปเปรียบเทียบแล้วก็เอาไป เกณฑ์ใส่กับเลขของท่านผู้ชมเบิ่งครับ งวดนี้ เน้นๆให้ เห็นพ่อบอกว่าสิเน้นๆให้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ครับเดี๋ยวรอเบิ่งน้ำกันครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเลขวิ่ง ของคุณพ่อวุฒิครับ คุณพ่อก็กำลังเขียนให้อยู่ครับ เห็นคุณพ่อบอกผมว่าบ่แน่เลขวิ่งเลขสูตรในงวดนี้อาจสิ
อาจจะเข้าก็ได้
เข้าตรงๆก็ได้เนาะพ่อ
ครับ
ความมั่นใจกลับมาแล้วแม่นบ่ครับพ่อ
ครับ
ใกล้เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับ ในรอบนี้คุณพ่อก็จับเลข3ตัวให้คือเก่าครับท่านผู้ชม สำหรับเลขบนเนาะครับ
ซ้ำเก่าล่ะ ให้ซ้ำเก่า
ครับ
ครับ
คือตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ วิ่งบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ วิ่งบนมี8กับ4ครับท่านผู้ชมครับจะให้พ่ออธิบายให้เพื่อนฟังครับ
ครับ ครับอันนั้นวิ่งบน8กับ4แต่ว่างวดนี้พอจะได้ยังมักถึง2ตัว
อ๋อมักทั้ง8แล้วก็4
ครับแต่ว่า8มักแห้งกลัวอยู่
ครับ
ครับ8กับ4นี่ล่ะ ก็มีให้เลข3ตัวไป486
เลขท้ายรางวัลที่1
แม่น
486ครับ
486ตัวเดียว แล้วก็มี54จับคู่ให้แล้วก็81 89
ครับ
เท่านี้ล่ะเลขล่างก็วิ่ง1กับ6แต่ว่างวดนี้พอมัก1อยู่เพราะว่า 1มันสิอยู่
เลข 1นี่คือลาง
ล่าง
มาลางไหมวะครับ
แม่น
100% คือล่าง
ครับ
ครับ ส่วนเลข6ก็คือตัวรองเนาะพ่อเนาะ
ครับเพราะว่า1มันอาจมันสิอยู่อีกเพราะว่างวดลงนึงมัน31งวดนี้ดีบ่ดี41ก็ได้1441นี่ล่ะกลับเอา
ครับ อ๋อ ครับแต่งวดก่อนมัน
ครับ
เลขอย่างนะพ่องวดก่อนที่ออก
งวดก่อนมันออก
593
แม่น
ข้างล่างออก
2442
24เนาะ
ครับ
ครับงวดนี้มันขึ้
ครับ
นมา2เป็น3
ครับ นี่ละพอหายซ้ำนี่ละ
ครับ มี67มี14 19แล้วก็65เนาะพอเนาะ
65 65 ครับมักก็เลือกเอาเบิ่งเอาเลขสูตร
ครับครับ ครับ ผมขอเบิ่งมอๆนะครับพ่ออันนี้เนาะครับ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามักแนวทางตัวเลขของคุณพ่อวุฒิเนาะครับก็ แคปหน้าจอเก็บไว้ครับเปรียบเทียบกับเลขสูตรเลขวิ่งเลขคำนวณของท่านผู้ชมดูครับเพราะว่าบางท่านเอาไปใส่กับเลข สูตรของ ตัวเองดูครับก็ ไม่แน่ครับอาจจะ แบบตรงกันก็ได้ครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับ เลขวิ่งบนนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับวิ่งบนก็คือ8กับ4ครับ จับคู่ให้ครับก็คือ4 8 6ครับ3ตัวเนาะครับส่วน2ตัวก็5 4แล้วก็8 1แล้วก็8 9ครับวิ่งล่างก็คือเลข1กับเลข6คุณพ่อวุฒิชอบเลข1มากที่สุดครับสำหรับเลขล่างครับ จับคู่ให้ก็คือ6 7 1 4ครับแล้วก็19แล้วก็65ครับท่านผู้ชมครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเห็นคุณพ่อบอกว่า เมื่อกี้ออก31บ่แน่ในงวดนี้อาจสิ มา14
แม่น
ครับ
มา14ก็ได้
ไอ้14นี่คือมักมันบ่ครับพ่อ
ครับพอมักอยู่งวด
อ๋อครับครับที่คุณพ่อบอกครับคุณพ่อครับเดี๋ยวให้คุณพ่อวงกลมให้แน่ครับเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นมักนำคือเอาตัวที่เจ้าของมักที่สุดเนาะ
ครับ ครับ
ครับคือเด่นที่สุดชอบที่สุดครับ ครับ14มักที่สุดครับสำหรับเลขล่าง
เลขบ้วนพอกับมักตัวนี้แหละ
81บ่พ่อ
ครับ81กับ14เนี่ย
โอเคครับ
ครับ
ครับ เลขบนครับคุณพ่อชอบ81ครับท่านผู้ชมก็คือคุณพ่อวงกลมไว้ให้แล้วครับน่าจะมามากที่สุดก็คือ81ครับ ครับแล้วก็เลขล่างก็คือชอบมากที่สุดก็คือ14ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ครับ ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่เนาะครับก็คือไม่จำเป็นต้องเอาทุกตัว
ครับ
ครับก็คือ เลือกเอาตัวที่พ่อวุฒิชอบก็ได้ครับก็คือบน81ครับแล้วก็ล่าง14ก็เอาแค่นี้ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ครับ เพราะว่า ตามสูตรมันก็จะมีประมาณนี้
ครับ
อาจจะหลายตัวหน่อยครับ แต่คุณพ่อก็เลือกตัวเองเลขที่ตัวเองชอบที่สุดให้แล้วเนาะ
ครับ
ครับน่าจะมามากที่สุดแล้วท่านผู้ชมก็พิจารณาดูครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับแนวทางเลขวิ่งเลขคำนวณของพ่อวุฒิครับ
ครับ
ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ท่านผู้ชมนำตัวเลขไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกขอให้ได้เงินขอให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือครับแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขครับ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อวุฒิมากๆที่มาเล่าแนวทางเลขวิ่งเลขคำนวณให้ฟังเนาะพ่อเนาะครับขอบคุณหลายๆครับพ่อครับขอับคุณครับ
ครับ คร บ